รู้จักคิดตามแบบวิธีคนรวย หากอยากรวยก็ต้องคิดให้เหมือนคนรวยแล้ว จะต้องคิดอย่างไร ถึงจะกลายเป็นคนรวยได้เพียงแค่คุณลองเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณลองทำตามทีละข้อข้างล่างต่อไปนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีเงินเก็บแบบคนรวยได้ต้องคิดอย่างไรลองทำดู คนรวยจะคิดสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองเริ่มต้นจากสองมือเปล่า โดยไม่หวังพึ่งพาคนอื่น คนรวยจะคิดว่าต้องทำธุรกิจของตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่เป็นลูกจ้างกินเงินเดือน คนรวยจะรู้จักทำมาหากิน มีหัวการค้าชอบคิดช่องทางหาเงิน คนรวยจะมีนิสัยรักการแข่งขัน คนรวยจะคิดการใหญ่ไม่มองสิ่งเล็ก คนรวยมักมองหาโอกาสไม่สนใจอุปสรรค คนรวยมักชื่นชม และยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จไม่มีความอิจฉา คนรวยมักเลือกคบคนที่ประสบความสำเร็จและคิดบวก คนรวยคิดแล้ว ทำไม่ผัดวันประกันพรุ่งไม่รอเวลาเมื่อมีโอกาสจะลงมือทำทันที คนรวยตามหาความมั่งคั่งที่ไม่ใช่รายได้ประจำ คนรวยบริหารเงินได้ใช้เงินเป็น คนรวยรู้จักบริหารพอร์ตการลงทุน คนรวยให้เงินช่วยทำงานไม่ใช่ทำงานเพื่อหาเงิน คนรวยชอบเรียนรู้ตลอดเวลาหมั่นฝึกฝนทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ คนรวยใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายกินอยู่ง่ายๆแบบคนธรรมดาทั่วไป คนรวยระวังเรื่องการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ คนรวยจะคิดก่อนซื้อและนึกถึงอนาคตเสมอ คนรวยซื้อของเพราะสิ่งนั้นมีความจำเป็น คนรวยเข้าใจว่าเงินมาจากที่ไหน และกำลังจะไปที่ไหน คนรวยรู้จักวางแผนการเงิน คนรวยพยายามเพิ่มรายได้รู้จักเก็บออมมากกว่าใช้จ่าย คนรวยจัดสรรเงินเก่งเพื่อการใช้ชีวิต เพื่อเก็บออมและเพื่อการให้ คนรวยจะคิดใช้เงินให้เกิดมูลค่าสูงสุดชอบซื้อของลดราคาหรือต่อราคาก่อนซื้อ คนรวยมักนำเงินออมไปลงทุนอย่างชาญฉลาด คนรวยจะศึกษาหาความรู้วิธีสร้างเงินล้าน คนรวยออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนออม นี่คือตัวอย่างวิธีคิดและมุมมองของคนรวยลองนำแนววิธีคิดเหล่านี้ มาปรับใช้กับตัวเอง เพื่อพัฒนาความฉลาดและความเชี่ยวชาญในการบริหารเงิน และการลงทุนของตัวคุณเองเริ่มต้นคิดแบบคนรวยก็จะช่วยให้เงินไหลเข้ามาในบัญชีของเราได้ไม่ยาก อยากรวยต้องลงทุนแบบชาญฉลาด